อย่าลืมติดตามช่องน้อง BM กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบก็ติดตามแล้ว
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรครับ
เรื่องกระดาษเครื่องบิน
อ๋อกระดาษเครื่องบิน
หนูดาวสีนี้
เดี๋ยวแม่ให้เลือก เดี๋ยวแม่ให้น้อง BM เลือกก่อน โอเคไหม
สีนี้ครับ
สีอะไรครับ
สีขาว
โอเค สีขาว แล้วสีอะไรอีกหนึ่งลำ เอาสีอะไรอีกหนึ่งลำ สีไหน
สี แม่หนูไม่เอาสีนี้แล้ว
หนูเอาสีนี้แล้วสีไหน หนูเป็นเด็กเลือกก่อน เลือก
สี
ฟ้าเป็นเครื่องบินนะ
นี้
แล้วก็สีไหน
สีนี้
โอเคสองสีเดี๋ยวพี่บอมถือก่อน เดี๋ยวยัง กางให้ดูก่อน เขากางกันแบบไหนนะ นี่ อันนี้เขากางกันแบบนี้ อันนี้ของน้อง BM เป็นจรวดแรงสูงกับเครื่องบิน อย่าเพิ่งเคลี้ยงเดี๋ยวเราต้องแข่งกันใครเคลี้ยงไกลกว่ากัน นี
หนู
มันขึ้นไปทางนู้น
่
เชื่อไปทางหนูใช่ไหม
อย่าพึ่ง เดี๋ยวตามแม่กับพี่บอม โอ้มีปีกด้วย
บีบีแม่เขาเหวี่ยงได้ไหม
โหยาวดีจริงๆ
แม่เขาเหวี่ยงได้ไหม
ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ลำนี้มี
ของพี่บอมเป็นยังไงให้ลุงอาดูหน่อย
ลุงอ่านด้วยหน่อยให้เขา
พยายาม
ได้ไหมให้เขาบินได้ไหม
บินได้ไหม
โอ้อันนี้ยาวมากเลย
ก็ล็อกที่แล้วนะครับ
โอเคใครเคลี้ยงก่อนน้องบีเอ็ม
โอเค น้องบีเอ็ม
เดี๋ยวแม่ถือให้ก่อนหนึ่งลำเคลี้ยงแบบไหนนี่จับตรงนี้แม่สอน
แบบนี้
ไม่ใช่จับตรงนี้นี่ เคลี้ยง ปิ้วโอ้โหอยู่แค่นี้เอง
แม่จะเอาลำนี้
ก่อนเอาไว้ก่อน ให้เป็นเคลี้ยง เอาทำไมไม่ไปเลยอ่ะ โอ้โหสงสัยคนทำไม่มีฝีมือเลยนะคะเนี่ย
เรา
เปลี่ยนไม่ได้
ขาว
ได้
ไม่เอา
โอ้โห ขอทู่หนึ่งไปไกลไปพี่บอม โอ้มันดู ไปไหนน้องเอ็ม
ไว้
โอ้ยพี่บอมไกลกว่า อ๋อ นี่ เดี๋ยว
เทคนิคนิ้ว ช่วยบัว
บีเอ็มสู้ๆบีเอ็มสู้ๆมา ร่อนเลยผิดด้านอ่ะผิดด้าน
พี่มัม
ครับ
ถูกคนแล้วเขาพี่บอม
โอ้พอแล้วเหรอพี่บอมยังสนุก
หนูเอาคำแวี
โอ้สวยจังเลยคันนั้นน่ะ
ทำไมม้วนอย่างเงี้ย
อุ้ย
โอ้โห
ยังเอา เดี๋ยว ยังเล่นข้างนอก
เล่นข้างนอกเดี๋ยวรถเหยียบลูก เดี๋ยวรถชน โอ้
จะมีผู้ปกครอง
ต้องมีผู้ปกครอง
เดินข้างนอก
เราเล่นข้างนอกเล่นในนี้แหละลูกเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันแล้ว
โอ้
หัวแตก
โอ้ย
เออลองมาดู มา
พ่อ
อันนี้ก็เป็น
แม่ไอ้สีส้ม
กิจกรรมสนุกๆนะคะ เอามาพับให้เด็กๆเล่นกันในบ้านได้ เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษ A4 ที่ใช้แล้วก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษสีๆแบบนี้
แม่
เล่นกันสนุกๆน้องบีเอ็มชอบไหมคะ
หนูเล่นอันนี้แล้ว แม่หนูชอบ
เอาไม่ชอบอันนี้เหรอ เล่นสนุกไหมลูก
สนุก
อ๋อสนุกนะคะ นี่เราก็พากันเล่นเป็นกิจกรรมในบ้านว่างๆนะคะ
แม่
พากันพับ กระดาษจรวด
แม่
แต่วันนี้แม่เบนไม่ได้พับให้ดู
ชอบแล้ว
เพราะว่า น้อง BM ก็คงพับไม่เป็นแม่ก็เลยพับทั้งหมดมา แล้วก็มาให้เด็กๆเล่นนะคะ
แล้ว
งั้นเดี๋ยวมานี่เร็ว น้อง BM พี่บองมานี่เร็ว นั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปเล่นกระดาษจรวดก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้น้อง BM ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย <laughs> จรวด